สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่หน้าห้างยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วน มาทุกคนเนาะมื้อนี้ฮันหลังจากที่ฝนตกเป็นเวลาหลายมื้อหลายยามเนาะทุกคนเนาะจนบ่ฮู้เลยว่าตกจากมื้อนะจนบ่จื้อเลยทุกคน มื้อนี้ก็แดดออกแดดอย่างและตู่กับพาทุกคนมาลงแคมป์ของเนาะทุกคนเนาะคือทุกคนเห็นแล้วนี่ มาเบิ่งว่าน้ำขึ้นน้ำลงซ้ำใดนะเพราะว่าอีแม่เพิ่นก็ลงไปลุ่มท่าแล้วเพิ่นย่างเลยทุกคน เพิ่นย่างลงก้อนตู้แล้วเนาะไปบัดนี้ตู้สิได้ย่างลงไปตามท่าเพราะว่าเป็นสั้นอยู่นะทุกคนเนาะย่างลงตามก้อนขี้หินอย่างนี้แหละ จิวน้ำเลยไก่น้ำคักเลย น้ำขึ้นนะทุกคนเด้อ น้ำเนี่ยขึ้นแต่ว่าอีแม่แม่ตู้ค่ะ ไปย่อกระดุงแล้วทุกคน <laughs> ย่อเบิ่งกระดุงเนาะว่าสิได้ซ้ำใด ไปเฮาก็ไปหาเพิ่นก่อน แต่ว่าพักก็มีหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเขตที่ตู้ลงนี่จะโบปรากฏมีแบบหน่อเข็มนะทุกคนหน่อเข็มเนาะเพราะว่าลงคนละท่า นี่อีแม่ก็กำลังย่อ จากใดบ่ใดบ่ฮู้ เพิ่นว่าบ่ได้ <laughs> บ่ได้นะทุกคนเนาะบ่ได้ ผักจะบ่มีเลยเนาะทุกคนเนาะจะบ่มีหน่อเข็มหน่อเหล่า
ตกหลาย
มีแต่
ฝนตกหลายแล้วมันเนอะกำลัง
เฮือแพ เพราะว่ากำลังป่งนะทุกคนเนาะฝน
แต่เพิ่นใส่เบ็ดใส่มองเลยนะ
ฝนตกหลายนี่แล้วก็เพิ่นก็
ใส่มองใส่อันนั้นนะ ไหลตรง
มาซิดเบ็ดนะทุกคนโอ้ คำแรงมาเป็นทุกคนมันไผก็มาหาอยู่หากินตามเค็ม น้ำแม่น้ำโขงน้ำเฮาเนี่ยทุกคน
ไปทางฝั่งนั้นผัด
นี่ ซิดเบ็ดทางนี่
พอดีเสื่อง
แต่ว่าทางแม่ตู้แหละตึกกระดุง
เครื่องเครื่องพญานาค
แต่ว่าทางพุ้นเนาะเพิ่นกำลังแบบ มาอย่าง ไรโต้งไรอย่างนะทุกคน ทางพุ้นเนาะ อีเมกยออีกแล้วบัตรที่สอง กาบอมี เจเวเป้าว่างบ่มีอย่างเลย ถูกกันอย่างไปเบิ่งกันทุกคนแต่ว่ามียังมีพักอยู่บ่ เพราะว่า มันมีแต่หญ้ามีแต่อย่างไม่ได้ อีแม่เพิ่นว่าว่าเฮ็ดได้จังสิได้แรง เฮ็ดได้จังสิได้แรงในยามเพิ่นว่า เพราะว่าบ่มีอย่างเลย
สิกุ้มแรง
เอาเนาะทุกคนเนาะซ้ำซาที่อีแม่เพิ่นตึกกระดุงหักเพิ่นเว้าบ่ได้จักโตว่าเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเพิ่นเว้า
น้ำของน้ำของเลิกมันเลิกโพด
น้ำของขึ้นเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ ไปหาเลาะเก็บผักก่อนทุกคนเนาะมีกระคุมาแล้ว
หาพักหาเมียเฮ้ย
ไปไปหาเลาะเก็บผัก ว่าสิมีผักอย่างเลย
แข่งกับเวลาได้คำเข้าคำเข้า
หาเลาะเก็บผักเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าจ้าที่ตู้เห็นนี่ฮะ บ่มีผักอย่างเลยได้นี่ได ก็มีอยู่แต่แบบว่า
เลาะผู้แรกฝุ่นฝุ่นแถวนกป้านอแซงพุ่นเอ๊ะ ลูกๆหลานๆกำลังอยู่
อ่าทุกคนเพิ่นกำลังเอาเหือออก เอาเหือออกไปใส่ไปหาปลานะทุกคนเนาะ เมื่อกี้นี่ซิดเบ็ดวันนี้หาปลา
ตักน้ำออกแล้วน้ำคลองขึ้นลาย ฝนตก น้ำเต็มเหืออยู่
พัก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 อะไรกูมีเลย
ผักบัวก่อน เมื่อลวกก่อน
แต่ว่าเออผักบัวงามนี่ทุกคน
ผักบัว
มาฮอตเห็นผักบวง
เมื่อลวกเมื่อลวกกินกับเจียวป่า
งามขนาดเลย เอา ฟอนี่ก็วนขนาดฟอนี่ก็ได้ แต่ว่าเพื่อนก็กำลังตักน้ำออกจากเหือนะทุกคนเนาะนี่ตักน้ำออกจากเหืออยู่ นี่ เกี่ยมนะทุกคนเกี่ยมเอา เกี่ยมเอาเหือออก
ลมลื่นดีได้
แต่ว่าอากาศ งามร่มรื่นดีขนาดเลย
น้องทุกคน
แนมไป
มาหาอยู่หากิน
เพราะว่าท่านี้นะทุกคนท่าที่ตู้ลงเขาแหละ จะบ่เห็นมีไผแบบลงมาสู่หาอยู่หากินแต่ว่า ลงมาท่านี้ คนจะ แบบลงไปหาอยู่หากินจะหลายนะทุกคนเนาะจากซิดเบ็ดแน่จาก
พี่น้องบ้านเฮาลงหากินได้
ทุกคนย่างไปย่างมาเห็นแต่ผักบวงนี่แหละบ่เห็นผักอื่นเลย
ลายแล้วน้ำมัน
มีแต่ผักบวงนี่แหละค่ะเอาแต่ผักบวงมา เก็บเมื่อลวกกินกับเจียวป่าเนี่ยว่าจังสัน นี่ เก็บกินกับเจียวป่าว่าสันแหละ เพราะว่ามีแต่ผักบวง มาเก็บมาก มากอะไรมากมากอย่างอันนี้นี่ นี่ทุกคนมากอันนี้นะทุกคน นี่นี่เรามาเก็บมากอันนี้โต โคตรอีแม่พวกก็เก็บเก็บนอนออย่างนออัน นอปูนเบาะนอนี่ อ่ะ
หน่อเราหน่อ
นี่นี่นี่
หน่ออ้อปุ่นอ้าวจะลงจังหวะนี้
นอปูนนออ๋อนออย่างนะทุกคน
อายนี่ก็ได้
นี่ นี่นะทุกคนมากอันนี้นะมันไผ่หูบ่ทุกคนเพอมันเกิดตามเข้มโขงเขานี่แหละ ถ้ามันไผ่หูกะคอมเมนต์ใต้คลิปบอกทุกคนแต่ว่ากินเป็นเนาะมาอันนี้เนาะ ทุกคนมาเหลือ มีแตะมักแก่มันเด้อทุกคนเด้อ
แก่หมดแล้วเนาะ
แม่น
ช่วงฝนตกเนี่ยเราบ่ได้ลง
เพราะว่าฝนตกเฮาไปลงมาเพราะว่าช่วงที่ฝนตกหนักๆนะคือซีเมนต์มากมันอ่อนนะ แต่ว่าแก่บ่ได้ทุกคน แก่แล้วก็กินบ่ได้นะทุกคนเนาะ แต่ว่ามีเนาะอ่อนมัน กำลังปรุง เพราะว่ามากแก่มันกินแล้วมันสีเมาอีแม่เพิ่นว่าสัน ตู่ก็แนมไปเห็นผักบวงอีกแล้วงามๆเลย เก็บ
ผักเหลี่ยมดอนมีผักเหลี่ยมนำไป
เก็บบัดนี้ ไป เมียเพิ่นว่าว่าย้ายบ่อนว่ะมันมีแต่ผักบวงเพิ่นว่า อืมทุกคนอีแม่พอเปลี่ยนสถานที่เพราะว่าอยู่ท่านี้บ่มีผักเหลี่ยมนะทุกคน ไปเฮาก็ขึ้นเมื่อหารถ
ผักอันนี้ทำงามแท้ๆนะ
เฮา เอา มาเห็นผักบวงอีกแล้วทุกคนได้แต่ผักบวงวันนี้เฮาก็
เออ
เปลี่ยนสถานที่มาเข้าสวนค่ะ <laughs> มาเข้าสวนนะทุกคนนะเพราะว่าเพิ่นปลูกผัก ตาม อันเข้มโคงให้นะเพิ่นจะปลูกผักนะทุกคนนี่จะเป็นผักบัว
บักบักอันนี้บักมึงว่อนไว้เด้อ
นี่เพิ่นก็กำลังไถคาดอยู่นะทุกคนเนาะ แต่ว่าผักบัวนี้ฝนตกใส่นะทุกคนมันก็เลยแบบอยากขี้ร้ายหน่อยๆนึงเนาะก็บ่ว่ากันเพราะว่า ทางนี้ก็บ่ได้แม่นหญ้าทุกคนเลย
เนี่ยยังนะ
ผักบัวเลยนะทุกคนนี่
เนเปีย
ก็มันนะ นานตอนนั้นแหละจะงามนะนึงนะทุกคนเนาะก็จะปลูกหลายเลยแหละ
แกงคือแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะแต่ว่าใส่มันต้องเหือดผักชีในผักขมเนี่ยจังหน่อยมันจะแซ่บนัวนัว
แต่ว่าอีแม่เพื่อก็เก็บผักนี่ทุกคนมันไผ่หูในผักอันนี้ นี่ทุกคน
นะอย่ายุ่งเด้
นี่ ผักอันนี้ทุกคนคนว่า
ลงแคมของแล้วนะกูลงน้ำอ่ะ
อ้อมได้ลวกได้เนาะทุกคนเนาะ
เจ้าบ่เห็นบ่มันถ่าย
อืม
ถ่ายรูปคิวแอปแบลตัวนั้นแอปแบลตัวนี้มันมาเฮียนเออดม
นี่ทุกคนผักอันนี้เข้าวันไผ่หูกับซีเอ็มบอกเลยทุกคนเด้อเพราะว่าแซ่บได้ทุกคนเลยเพิ่นว่าสัน อันนี้ก็
เก็บผักไปอันนั้น
กินได้คือเดียวทุกคน ก็เสียดายผักหอมโปมหญ้าขึ้นเต็มเลย
โอ้แล้วกันอันเอาออกผัดเปื่อยนี่ ออกผัดเปื่อยเราเอาไว้จะเข้าสมือเราก็เก็บเลย
แต่ว่า แต่ว่าผักอันนี้
ผัดเก็บหญ้าออกผัดเปื่อย
ออกหลายๆเลย
นี่นี่แหละยามฝนนี่วิธีเพิ่นปลูกผักยามฝนมันก็ในนี่แหละตูก็ได้
โอ
ตูก็จื้อไว้
้ แนวนี้เนาะ
เออ
เพิ่นว่าตั้งบริเอาออกเลยทุกคนเอ้ยเพราะว่าผักหอมป้อมนี่นะ
ถ้าเราออกมันเปื่อยเลยสักคันนี้แต่ผักหอมปลอม
เพิ่นว่าว่าให้มันมีหญ้ามีอย่างแบบนี้คันว่าเฮาเอาออกแล้วผักมันสิเปื่อยปลูกยามฝนนะเพราะว่าเฮาปลูกตามธรรมศาสตร์แบบนี้เนาะทุกคนเนาะอันจะเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งเพิ่นว่าซัน ตู้กะหาก็สิฮู้คือเดียว เพิ่นก็จะปลูกกันนี้นะทุกคนเนาะคือฮู้ แต่ว่าผักอันนี้ค่ะเพิ่นปลูกเป็นนานเลยเด้ทุกคนเลย นี่ ไปฮงเซียมบอกเด้อเพราะว่าเพิ่นปลูกไปเป็นนานยาวไปเลยนะ บ่แม่นว่ามันเกิดตามหญ้าแต่ว่ามันปนกับหญ้านะ กันว่าเอาออกแล้วมันสิ เน่าว่าสัน เพิ่นว่าสักสันนะทุกคน ว่าจะเปลี่ยนท่าบ่ได้เปลี่ยนแล้วเบิ่งนี่เพราะว่าได้พักแล้ว ลงมาสวนพักเพิ่นบ่ได้เป็นหยังมาลักพักเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> บ่ได้ลักได้ทุกคนเลยบ่ได้ลักเด้อ ตั้งลงมาเก็บ เพราะว่า มันเกิดมันหยังแบบนี้หนนะกับปัญญาอยู่ปัญญากินนะทุกคนเนาะ อ่าทุกคน ตู้เห็นต้นต้นหนึ่ง เป็นหัวอยู่จักต้นอย่างกับบุหูแต่ว่างามทุกคน มึงเด้อ นี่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  อันนี้ต้นอย่าง นี่นะทุกคน อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นหยัง งามแม่นบ่ทุกคน มาก อ่าทุกคน มากจะเปลี่ยนแบบนี้เลย เป็นพัวงามขนาดทุกคน ไผ่ฮูกะ ซีมาบอกตู้เลยทุกคนเด้อเพราะว่า งามอีหลีแหละทุกคน ต้นอย่างดีนี่ งามงามอีหลีงามอีโล แต่ว่ามากอย่างกับบ่ฮู้ อ้าตั้งงามอีหลี มาตื่นตาตื่นใจกับต้นนี้ละบัดนี้เพราะว่าตู้บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ แต่เกิดตู้ยังบ่เคยเห็นจะหาก็สิเห็น หาก็สิเห็น จะย่างออมเลย เพราะว่าสนใจต้นนี้แฮง อยากได้มาปลูกอยู่เฮือนเด้ งามขนาดเลย อันนี้จะเป็นมะอ่อนมันทุกคน อยากสไตล์คือมักเดืออ่อนเนาะแต่ว่าบ่แม่น เป็นพัวอยู่ เป็นพัวเป็นพัว แต่ว่าเพิ่นกับบ่ได้บักเลยทุกคนเลยเพราะว่า เนี่ยอยู่นี่ก็ยังมีอีกต้นหนึ่งทุกคน แต่ว่าเบิ่งติด ติดสีเลยทุกคนเลยนี่ เห็นบ่ อันนี้จะเป็นมะอ่อนต้นอ่อนมัน งาม ตัวนี้จะเป็นแต่ต้นโตมากอ่อนๆเลย โอ้ยงามดิขนาดนอกพักอันนี้นะ
ฟังไหม
โดย
เออ
ฝั่งงามขนาดเลย เขียวงามอุ้มทุม มีผักชีนำ
พ่ออยู่บ่พักดิ
งาม บึ้งยอด ยอดอ๋อตัว
เออกูอยู่นั่นเด็กเก็บพักกัน
คน
อย่างทุกอย่างพักคมน้ำแล้วก็พักกันนิ่งแล้วก็พักบุ้ง
งามงามอีหลีงามอีหลอมาไปถามอันเจ้าของอันเพิ่นปลูก ต้นที่ตู้สนใจที่นี่เนาะทุกคนเนาะ ตู้ฮู้แล้วว่าเป็นต้นอย่างทุกคน เพราะว่าเพิ่นว่าว่าบ่อีหลีแหละบ่มีนะทุกคนเนาะต้นอันนี้นะ ก็แม่นนั่นแหละ เพราะว่าตู้ฮู้แล้ว ตู้ฮู้แล้วตู้ไปถามเจ้าของผู้เพิ่นปลูกมาเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามากเหมือนกับ งามงามอีหลีงามอีหลอกลับมาที่ต้นนี้แล้ว ต้นนี้ก็คือต้น ต้นโสมนะทุกคนเนาะแม่นไผเคยเห็นบ่ ว่าไผบ่เคยเห็นต้นโสมสู้กำลังสู้อย่างอย่างแบบนี้กะ อันนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ ต้นนี้เลย เพราะว่าไผบ่เคยเห็นเพราะว่าตู่บ่เคยเห็นหาก็เคยเห็นเถิดอิดเห็นพร้อมทุกคนนี่แหละ แล้วก็ฮู้นำเดียวกับทุกคนเนี่ยทุกคนเนาะเพราะว่า ต้นโสมนั่นเองเนาะทุกคนเนาะว้ายงาม ตู่หาก็เคยเห็นต้นโสมสู้กำลังว่าซั่น เพิ่นว่าจังสั้น ดินก็กว้างงัวก็เนาะทุกคนนี่ งัวก็เลี้ยงพร้อม ธรรมศาสตร์ เลี้ยงงัวนำนะทุกคนเนาะปลูกผักนำเลี้ยงงัวนำเป็นไดทุกคน บรรยากาศร่มรื่นดีขนาดเลย ว้าว งามนะทุกคน อันนะทุกคนเนาะวันนี้หันมาฮอนี้ตู้ก็สิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิจากกันไปกะ ขอขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสองน้องสาวเราคำหมวนเฮาถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงเนื้อหาภาพภาษาจีนขอโทษขออภัยในไม่หลายนะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองไอ้น้องเฮาเลยทุกคนเด้อเพื่อสิมีคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ